สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในเดือนกรกฎาคม 2565 ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆมิได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะเพื่อนๆ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะ แล้วก็มินอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ ไพ่ตรงนี้แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆนะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังกันนะ โอ้โหไพ่ของคุณมีแต่เรื่องเงิน เรื่องงานเต็มไปหมดคุณเห็นไพ่นะคะ8เหรียญ9เหรียญ10เหรียญ นะอันนี้ก่อนนะ คะ ไพ่ main energy หน้าหลักของคุณ ตอนนี้ชาวราศีเมษนะคะ คุณสนใจ สมมตินะคะ8เหรียญเนี่ยแทนได้เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงาน หรือถ้าท่านใดที่ทำอย่างอื่นก็คือคุณสนใจในสิ่งที่คุณจะทำมากกว่าเห็นไหมคะคุณเป็นระเบียบแบบแผนด้วยนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ ตรงนี้ถ้าเงินทองที่คุณหวังว่าอยากจะเก็บเงินเก็บทรัพย์ให้ได้มาก คุณก็เก็บเงินได้ตามแผนก็คือตามแผนที่เราวางไว้ นะคะ บางคนอาจจะมีทั้งงานประจำงานเสริมเข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นงานฟรีแลนซ์หรือธุรกิจเป็นของตัวเองช่วงนี้บูมมากๆนะเพื่อนๆ รวยอู้ฟู่เงินทองนะคะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยร่ำรวย บางคนคิดอาจจะนะคะซื้อคอนโด ซื้อบ้าน ซื้อรถ นะคะ ตรงนี้หรืออยากจะเป็นนายหน้าขายที่ดินทรัพย์สินนะคะ อันนี้ของคุณนะ แต่มินก็ไม่รู้ว่าตรงกับท่านใดบ้างนะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ดี มินก็ขอให้พลังงานไพ่นี้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำรวยหรือมันก้าวอีกระดับหนึ่งของการเป็นเศรษฐีหรือ มีเงินนะคะเข้ามานะคะ The Sun เนาะดวงชะตานี้ประสบความสำเร็จนะ เช่น แบรนด์ที่คุณสร้างมาเมื่อก่อนอาจจะยังไม่โดดเด่น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอุ้ยมันจะมีชื่อเสียงนำสิ่งที่เป็นชื่อเสียงที่คนรู้จักมากมายให้เรานะคะเพื่อนๆตรงนี้ หรือเราจะได้ พบเจอคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหรือตัวเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ บางท่านอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ เริ่มต้นงานใหม่หรือบางคนรอสอบแข่งขัน ชนะไหม The Sun ขึ้นนะคะ ในกลางตรงนี้ด้วยมีโอกาสสอบผ่านนะคะ มีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะ เพื่อนๆเนาะ The Sun ขึ้นมาขนาดนี้แต่สำหรับคนที่ คุณเห็นไหมคนนี้ขมักเขม้นตั้งใจในสิ่งที่เขาทำก้มหน้าก้มตาสม่ำเสมอในทุกๆวันในทุกๆอย่าง แปลว่าสิ่งที่เขาทำมาเขาต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่พยายามนะคะเพื่อนๆแล้วก็ประสบความสำเร็จของชาวราศีเมษที่เป็นอย่างนี้ มีโอกาสได้เรียนต่อนะคะ มีโอกาสได้สอบแข่งขัน หรือมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ ท่านใดนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา The World The Chariot ประสบการณ์ที่ดูดวงมานะคะที่จริงใบเดียวก็มันก็เป็นอยู่แล้วแต่มีหลายใบ2ใบขึ้นมานี่เดินทางไกลหรือทำงานต่างประเทศต่างชาติมีโอกาสนะคะเพื่อนๆได้เดินทางต่างประเทศ ได้เดินทางต่างชาตินะคะหรือมีโอกาสได้พบรักกับคนไกลคนต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ขึ้นมานะหรือไปเริ่มต้นใหม่เลยกับงานต่างประเทศหรือที่เรียนใหม่ มีโอกาสถ้าคุณนะคะวางแผนหรือกำลังทำนะคะวีซ่าหรือพาสปอร์ตหรืออะไรก็ตามที่คุณตั้งใจเพื่อนๆนะคะไพ่ตรงนี้นะคุณเตรียมพร้อมมาอย่างดีมีโอกาสผ่านนะ ดวงของคุณดีมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาปล่อยมันผ่านไปเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเป็นความรักเป็นยังไงเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะมีโอกาสที่คุณได้รู้จักใครสักคนที่เป็นคนใหม่ๆ นะคะมีความรู้สึกว่าถูกชะตากันเป็นสองถ้วย นะคะ แต่ตัวเรามากกว่าที่รู้สึกว่ายังอยากโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องที่เราอยากทำเราอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขในการอยู่ในหมวดเขาเรียกว่าสวยรวยหล่อเพื่อนๆอยู่ในตัวเองนะคะ การที่อยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะไปวุ่นวายหรืออยากได้ความรักแต่ไม่เป็นไรคุณอยากมีไม่อยากมีแต่คนจะเข้าหาเราไง แต่ความรักนี้ก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่ว่าต่อนะคะ ไม่ได้แปลว่าไม่สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ เพียงแต่ ความรักมันเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆนะคะไพ่ตรงนี้แต่ตัวเรามากกว่าที่รู้สึกว่ายังอยากกับอยู่กับตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำเราอาจจะเคยคาดหวังมาเยอะกับสิ่งที่ผ่านมา เราเลยรู้สึกผิดหวังเราเฟลนะเราเลยรู้สึกว่าตอนนี้อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ มาดูกันที่คุณ be the one เพื่อนๆแล้วก็คนที่มีเคมีตรงกัน ส่วนที่ผ่านมาความรักมันไม่สมหวังนะคะ เพื่อนๆปล่อยมันไปนะคะมาดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ The Star เนาะคุณอาจจะคุยหรือดีลหรือคบกับชาวราศีกุมลัคนากุม ธาตุดินกันพฤษภมังกร กรกฎลัคนากรกฎนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ที่ผ่านมาคุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่ นะคะ มันต้องมีคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วในนี้ความรัก นะคะ มันไม่ได้ดั่งใจมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง หรือคุณนี่แหละค่ะเป็นเจ้าของ มีนขออนุญาตพูดใหม่ เรานี่แหละค่ะเป็นตัวจริงเป็นครอบครัวเขามาก่อน แต่ความรักความสัมพันธ์เราให้มากกว่า เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะหยิบยื่นอะไรไปเขาก็ไม่พอใจเรา เราอาจจะต้องรักเขามากกว่าเขารักเราไพ่ใบนี้ทุ่มเทให้มากกว่าที่เขาทุ่มเทให้เราเพื่อนๆ นะคะ เราโดนเทนะ หรือ โดนเทหรือเราเทบางสิ่งบางอย่างทิ้งที่เราสร้างมานานบางคนคบกับคนนี้มาตั้งนาน ที่ผ่านมามันก็รู้สึกมีความสุขดี แต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อาจจะมีคนใหม่ๆมาแทรกกลางในความรักความสัมพันธ์ทำให้ไม่สมหวังนะคะ เดี๋ยวมินขอขยายนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันรู้สึกแห้งแล้งนะคะเพื่อนๆหรือเรา อาจจะไปเจอความรักที่เขามีเจ้าของก็ได้นะคะ อีกในหนึ่งหรือต่างคนต่างมีมันเลยไม่สมหวัง มันรู้สึกแห้งแล้งเห็นไหมคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะเจ็บปวดและเสียใจมากเลย10ถ้วยนะคะมินขออ่านไพ่รวดเดียวเนาะค่ะ The World นะคะ8เหรียญ5ไม้เท้า King ถือถ้วย The Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์นะ9ดาบเพื่อนๆ9เหรียญ7ไม้เท้า4เหรียญ1เหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนมาแทรกในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะถ้าในกรณีที่คุณนะคะอยู่กับเขามานานคบเขามานานเป็นสถานะที่เป็นแฟนกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะคะไพ่ตรงนี้เนาะความรู้สึกนี้ทำให้รู้สึกว่ามีคนมาแทรกทำให้รู้สึกว่า เขาเหมือนกักความสัมพันธ์หรือเขารักแต่ตัวเองนะเพื่อนๆคุณพยายามนะสเตนบางคนไปไปกลับ บางคนพยายามกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคุณพยายามคุณเหนื่อย แต่เรารู้สึกว่าเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเพื่อนๆบางคนมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆวนๆเวียนๆ นะคะทัศนคติไม่ตรงกันแถมยังมีปัญหาเรื่องคนอื่นทำให้พวกเรามา มีปัญหากันด้วยเช่นผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ตามนะคะผู้คุณมีอยู่แล้วแล้วก็มาทับซ้อนอีกนะคะแทนที่จะมาแล้วทำให้เรารู้สึก มาทำให้มันดีขึ้นนะคะแต่กลับมาทับซ้อนเข้าไปอีกนะความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเจอเขาที่ เขาเป็นคน friendly เพื่อนๆ King ถือถ้วยเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนที่รู้สึกว่า อาจจะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้นะหรือมีเสน่ห์นะคะมีคนมาแทรกเนาะตรงนี้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหนื่อยอะเพื่อนๆนะคะมันทั้งรักทั้งเจ็บนะในความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้นะมันต้องจบมันต้องยุตินะคะคุณเริ่มรู้สึกนะ เริ่มรู้สึกว่าเห็นไหมการที่อยู่หันหลังให้กัน คุณก็อาจจะมีคนของคุณหรือเขาอาจจะมีคนของเขานะคะเพื่อนๆความสัมพันธ์มันไม่ได้ชัดเจนอะไรเนาะนะคะเราอาจจะเป็นความไม่ชัดเจนอาจจะเป็นเงาเพราะเขามีเจ้าของแล้วถึงบางคนคบกันนานก็ไม่ชัดเจนหรือบางท่านอยู่กันมานานนะความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่นะมันทำให้ไม่สมหวังเพื่อนๆนะคะ มาดูกันนะว่ามาดูฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูฝั่งเขาเป็นยังไงคนที่คุณรักคนที่คุณคบ หรือคนที่คุณมีประเด็นนะคะ มีปัญหานี่แหละ เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ1ดาบเนาะนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน ควีนถือไม้เท้า6ดาบ5ถ้วย The Judgment 10ดาบ The Tower The Hangman Emperor นะคะ Wheel of Fortune The Fool นะคะ 7เหรียญมินพูดให้ฟังนะคะ ความรักนี้บางคนเป็นคู่นะคะ คู่วิบากกรรม นะที่จรให้มาเจอกันนะคะ เป็นสิ่งที่ นะคะเขาให้มาเจอเพื่อชดใช้บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้จบกันไป บางคนไปจับได้ไปโป๊แตกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ที่จริงคุณเจ็บมากนะ หรือความสัมพันธ์นี้เหนื่อยสะสมนะเพื่อนๆ มันเหมือนความรักนี้มันต้องจบ เพราะว่านะคะ ความรักมันเป็นวิบากกรรมเขาอาจจะมีเจ้าของหรือเรามีหรือต่างคนต่างมีทำให้ไปต่อไม่ได้เห็นไหมคะเนี่ยนะคะทำให้มันติดแงกอยู่ตรงนี้ไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้มันต้องจบยุติกันไป ทั้งที่ยัง อาจจะรู้สึกดีแต่ต้องจบต้อง move on นะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่นะคะเป็นครอบครัวนะเป็นแฟนเขาเนี่ยแหละ มันเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็ไปโป๊แตกไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นนะคะถามว่าเป็นยังไงไพ่ตรงนี้นะคะเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะความรักนี้เขาก็บอกว่าความรักทำให้เขาเจ็บเหมือนกันไม่รู้สิ หรือ move on จากคุณมานะคะ คุณอยากให้เขาเลือกนะแต่เขาอาจจะไม่เลือกเพื่อนๆนะคะห้อยต่องแต่งอยู่นี้ไม่แก้ปัญหาให้เรา นะคะไพ่ตรงนี้มันเป็นวิบากกรรมของเขาด้วยนะตอนนี้เขาอาจจะได้รับวิบากกรรมแล้วก็ได้นะคนที่เขาไปเริ่มต้นใหม่หนึ่งดาบคนที่เขาคิดว่าใช่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิดตอนนี้เขาอาจจะเจ็บและเสียใจอยู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้เขากำลัง move ก็ได้นะแต่ตัวเขาเป็น The Fool แต่อาจจะเป็นคนที่ friendly เป็นคนเจ้าชู้นะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ ยังรักสนุก นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะเขาก็อาจจะรู้สึกเสียดายรู้สึก ทำให้ถ้วยมันล้มไปอาจจะมีบ้างที่รู้สึกตรงนั้นแต่มาดูกันว่าใช่คุณไหมนะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะคะชาวเมษลัคนาเมษ5เหรียญเพื่อนๆ เขาก็รู้สึกเหงานะถ้าเกิดเขาไม่ใช่มีปัญหาเรื่องการงานการเงินที่ช็อตนะคะที่กำลังมีปัญหาอยู่แปลว่าเขาเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพื่อนๆนะยังนึกถึงคุณอยู่ก็ได้ The Judgment เป็นไพ่ของการรับรู้เป็นไพ่ของการตื่นรู้ชาวราศีเมษอาจจะคิดว่าถ้าไม่ใช่ก็คือขอให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้นะคะคุณพยายามเยียวยาหัวใจตัวเองอยากหลุดนะคะถ้าใช่ก็คือ ก็วนกลับมาแล้วต้องชัดเจนและต้องดีแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยไปแล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆบางคนอาจจะอธิษฐานขอพรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเขาคิดนะคะเพื่อนๆมันเหมือนเขาได้รับรู้ได้ตื่นรู้ได้รับผลนั้นๆแล้วมันเหมือนเขานึกถึงคุณนะคะ คิงถือไม้เท้า คิงถือดาบ ไนท์ถือถ้วยเนาะ 3ไม้เท้า คิงถือเหรียญ 5ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune Temperance ชาวธนูลัคนาธนู 1ไม้เท้า The Emperor นะคะเพื่อนใต้สำรับมันพัง นะคะไม่สามารถต่อกันได้แล้ว ความรู้สึกนะคะถ้า คุณมีประเด็นกันเนาะนะคะถ้าคนที่มีปัญหาถ้าท่านใดไม่มีปัญหาก็ผ่านไปนะคะไพ่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันขึ้นมาว่ามีปัญหานะเพื่อนๆ5ถ้วยบ่งบอกสถานการณ์ที่เขาก็รู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขามีส่วนที่ทำให้ถ้วยมันล้มมันพังนะคะเห็นไหมที่ต้องแตกหักนะคะเพื่อนแต่ความรักเนี่ยมันเหมือนเราสองคนอาจจะอยู่ไกลกันแล้วหรือ เราห่างกันมานานแล้วหรือเราไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วหรือเขาก็ได้ที่ไปเริ่มต้นใหม่เขาก็มีนึกถึงเราบ้างแต่นึกอีกอย่างก็คือ มันรู้สึกว่าเราห่างกันมาเยอะเราเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะมันก็เลยรู้สึกว่า เขาก็แค่รู้สึกผิดแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องกลับมาแต่มีก็บางเสี้ยวบ้างนะคะที่เขานึกนะคะอยากจะเป็นเพื่อนนะคะอยากจะกลับเข้ามาแล้วมาพูดมาคุยเป็นเพื่อนนะคะในลักษณะนี้หรืออยากมาคืนดี นะคะ ตรงนี้แต่คิดอีกใจหนึ่งก็คือมันพังไปแล้วมันไม่น่ากลับมาได้เนาะเพราะว่าเราก็3นะคะ3ไม้เท้านี่เป็นการดีเลย์หรือเป็นการที่เราห่างกันมานานก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาอาจจะมีเสี้ยวหนึ่งที่ช่วงเวลาที่เขาเหงาช่วงเวลาที่เขามีปัญหาเขาก็นึกถึงคุณ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆแต่ในบางกรณีที่ คนที่มีปัญหากันเช่นความรักไม่ชัดเจนหรือเขามีเจ้าของแล้ว เขาก็นึกถึงคุณอยู่นะคะเขาไม่มีคุณเขาก็เหงาแต่นะตอนนี้มันจบมันพังไปแล้วเพื่อนๆนะคะตรงนี้เนาะ นะคะก็คืออาจจะต้องต่างคนต่างเดินทางต่างคนต่างไปนะคะ เดี๋ยวมินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ชาวราศีเมษนะคะคิงถ้วยเนาะใบแรกเลย Wheel of Fortune Strength นะคะ Knight ถือเหรียญ Temperance เพื่อนๆ2ถ้วยนะคะ1ถ้วย The Judgment The Magician นะคะ The Chariot The Emperor 1ไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่ไฮโรแฟนนะคะชาวพฤษภลัคนาพฤษภหรือไพ่พระแล้วก็9เหรียญนะมินขอพูดอย่างนี้นะคะ อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะตรงนี้เนาะ มินว่าให้มันจบไปเพราะว่ามินเห็นพลังงานคนใหม่ๆเข้ามาคนเราที่ศีลไม่เสมอกันมันก็ต้องจบกันไปอันนี้มินพูดกรณีคนที่มีปัญหานะคะส่วนท่านใดที่เป็นครอบครัวอยู่แล้ว ก็คือคุณก็อาจจะข้ามไปดูในเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้แต่ที่มินเกริ่นไปนะคะ คนเราศีลไม่เสมอกันอยู่กันยากค่ะเพื่อนๆแต่ไพ่ตรงนี้มันหมายถึงว่า มินว่าคุณจะเจอคนใหม่เพื่อนๆหนึ่งนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนาะ สองถ้วยเพื่อนๆนะคะคนที่มารู้สึกดี มันมีไพ่คู่ออกมาด้วยนะคะ Emperor กับ Empress นะคะคนคนนี้อาจจะแตกต่างกับเราเช่นอายุที่แตกต่างกันหน้าตาทางสังคม ก็อาจจะเป็นคนเด่นคนดังมีชื่อเสียงหรือเปล่านะคะเป็นคนต่างชาติเป็นคนไกลได้ด้วยนะคะไพ่ตรงนี้แต่ว่าคู่แมทกันมากเลยไพ่คู่ชุดใหญ่นะคะ Emperor Empress ไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดิดีเนาะมันขึ้นมาคู่กัน นะคะความรักความสัมพันธ์นี้เพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกันนะคะ นะพูดคุยกันได้คบกันแต่ทีนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนะคะศีลไพ่พวกนี้คุณอาจจะอธิษฐานขอพรให้เจอความรักก็ได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา แต่ตัวเราเป็นใต้สำรับ9เหรียญเห็นไหมคะ ที่คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะหมกมุ่นหรือกับเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องที่คุณอยากทำมากกว่าคือตัวเราก็แบบไม่ได้ต้องการที่จะไปฟิกกับความรักนะคะเราอาจจะอยู่กับเงินอยู่กับงานอยู่กับตัวเองมากกว่าแต่ไม่เป็นไรนะคะ ถึงคุณจะอยู่อย่างนี้แต่คนจะมีคนเข้าหาคุณนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปก็ได้นะคะลองเปิดใจดูนะมินว่าคุณจะเจอคนที่รู้สึกดีรู้สึกถูกชะตารู้สึกผูกพันกันมาแต่อดีตชาติก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีด้วยอาจจะเป็นเพราะนะคะ พรหมลิขิตนะคะสรรสร้างให้เจอกันอาจจะเป็นเพราะว่าจักรวาลนี้โลกใบนี้นะเพื่อนๆนะเขาขีดเขียนให้มาได้เจอกันนะคะ ทีนี้แล้วแต่คุณจะสานต่อเนาะนะคะแต่ว่าตัวเราเป็น9เหรียญตรงใต้สุดท้ายมันเหมือนเรายังอยากจะกลับคืออยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ ลองเปิดใจคุยดูนะคะลองดูเนาะค่ะ มาดูเรื่องเงินเรื่องงานนิดนึงนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ9เหรียญนะคะบางคนโสดสวยและรวยมาก <laughs> บอกอยู่คนเดียวไปก่อน ความรักนะคะคุยกันเป็นลักษณะเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ บางคนเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือบางคนอาจจะเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะไพ่ตรงนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาดาวพระเกศนะคะเห็นไหมดาวแห่งการผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา9เหรียญถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วรวยนะคะเอาง่ายๆเลยจริงด้วยค่ะเพิ่งพูดจบ10ไม้เท้าเหนื่อยนะคะหนักทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เหนื่อยแล้วรวยเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จเดอะซันมารออยู่นะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นสภาวะผู้นำอยู่แล้วนะคะไพ่ตรงนี้ นะคะ เห็นไหมนะคะไพ่นี้คือคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะอยากจะต่อยอดบางสิ่งบางอย่างนะคะมีหัวการค้าอยู่ตลอดเวลาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณอาจจะอยากขยับขยายบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะ ไนท์ถือถ้วยเพื่อนๆบางคนทำงานทางออนไลน์หรือทำงานมากกว่างาน2อย่างนะคะหรือทั้งเรียนทั้งทำงานนะไพ่ตรงนี้นะมันเลยรู้สึกว่าเยอะสำหรับคุณแต่การเงินการทองร่ำรวยได้ปรับเปลี่ยนสถานะถ้าเรียนก็คือเรียนคือเด่นนะคะเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศคุณมีโอกาสก็ได้ไปเผลอๆคุณจะเจอความรักที่มินบอกไปด้วยนะคะตรงนี้ความรักครั้งใหม่ นะคะ เนี่ยนะคะเงินเยอะเงินมากนะคะเอาหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะคะการค้าการขาย ออนไลน์ก็ดีมากๆค่ะของคุณชาวราศีเมษแต่งานเยอะนะคะ เนี่ยนะคะคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเสาหลักครอบครัวหรือหน้าที่การงานโตภาวะการเป็นผู้นำงานก็เยอะขึ้นตามนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ มินขอไพ่แนะนำนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง สี่ไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ Temperance หกไม้เท้าเพื่อนๆ The World นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้จักรวาลมาบอกว่าอะไรก็ตามที่เราเจอมาเยอะมาเป็นบททดสอบ ของว่าเราจะเข้มแข็งแค่ไหนแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะถ้าคนที่ไม่ใช่ศีลไม่เสมอเราหรือนะคะอะไรที่มันไม่เข้มแข็งมันจะถูก พังไปจบไปเพราะว่าตรงนี้นะคะมันจะถูกรีไทายไปจากชีวิตเราเพื่อให้เราจบแล้วเริ่มต้นใหม่ชีวิตดีๆรออยู่นะคะเพื่อนๆคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดีมีโอกาสพัฒนานะคะงานก็เหมือนกันสิ่งอะไรที่คุณลงทุนลงแรงสร้างมาตั้งนานมาถึงเวลาแล้วที่จะเติบโตก้าวหน้าคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขานะคะ มีอะไรที่แตกต่างกับเราเพื่อนๆแต่ว่ามันผสมกลมกลืนกันได้ดีความมั่นคงจะมีมานะเพื่อนๆตรงนี้นะสีไม้เท้าแปลว่าความรักคุณมีนะคะมั่นคงขึ้นนะคะอะไรที่มันจบให้มันจบไปเพื่อนๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ความสุขความสมหวังรออยู่ข้างหน้าเงินเหมือนกันคุณจะทำงานเยอะมากแต่รวยนะประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยมากๆเลยเงินคุณออกมาดีมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ID Line อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วก็ค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดแอดไลน์นะคะถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจะมีแอดมินคอยตอบก็คือแฟนหมอมินนะคะแต่ถ้าตอบช้ามินก็ขออภัยด้วยนะคะช่วงนั้นมินอาจจะทำงานคนเดียวนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ